โคตรโหดร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์วิเศษศักดิ์ก่อเหตุดับทหารสาวคนรักกลางร้านอาหารศาลฎีกาไม่รับพิจารณา อย่าเพิ่งวางสายตา เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักที่จบไม่สวยแต่มันคือโศกนาฏกรรมที่โคตรโหด เกินกว่าจะบรรยายออกมาได้หมด กลางร้านอาหารที่ผู้คนกำลังหัวเราะเฮฮา กับเสียงแก้วกระทบโต๊ะเสียงจอกแจ๊กจอแจของมิตรสหาย กระสุนหนึ่งนัดเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นนรกบนดินในพริบตา เขาเป็นตำรวจที่ไม่ธรรมดาหน้าที่ดูเหมือนจะรักษากฎหมาย แต่สิ่งที่เขาทำกลับตรงข้ามกับทุกอย่างที่เขาเคยสาบานไว้ เรื่องราวของร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์วิเศษศักดิ์ไม่ใช่แค่เรื่องของความหึงหวงไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือความบิดเบี้ยวของอำนาจความมืดของจิตใจ และรอยแผลที่ไม่มีวันสมานได้ คืนลั่นไกวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลากลางคืน ในค่ำคืนที่ดูจะเป็นแค่ช่วงเวลาแห่งความสุขสั้นๆหลังเลิกงาน กลายเป็นฉากฆาตกรรมที่ไม่มีใครในร้านอาหารแห่งนั้นจะลืมได้ลง ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนร่วมวงอาหารที่กลายเป็นพยานโดยไม่ตั้งใจ ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตชานเมือง ถูกจับจองโดยกลุ่มเพื่อนร่วมงานสองกลุ่มใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์วิเศษศักดิ์ข้าราชการตำรวจหนุ่มมาดนิ่ง กับจ่าสิบเอกหญิงเกษราหญิงทหารสาวที่เป็นคนรัก โดยมีเพื่อนร่วมงานรวมทั้งหมด แปด คนร่วมโต๊ะ บรรยากาศในตอนแรกเป็นไปอย่างผ่อนคลาย เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาเรื่องทั่วไป เครื่องดื่มถูกยกขึ้นชนแก้วหลายรอบ บรรยากาศในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารและเสียงเพลง แต่แล้วบทสนทนาที่ไม่มีใครคิดว่าจะจุดระเบิดอะไรได้กลับกลายเป็นชนวนมรณะ เมื่อวานกลับบ้านตั้งตีสาม ตีสามยังเห็นอยู่ข้างถนนอยู่เลย คำพูดขำๆจากเพื่อนของเกษรากลับแทงใจใครบางคนอย่างจัง ร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์หันขวับมาที่หญิงสาวทันที ดวงตาแข็งกร้าวน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบ ไปไหนมา ไหนบอกว่าอยู่บ้าน เกษรารีบตอบทันควัน ก็บอกแล้วว่าอยู่บ้าน แล้วตีสามยังอยู่ข้างถนน เกษราจึงตอบไปว่า ก็ไปกินเบียร์มา นั่นแหละประโยคสุดท้าย เหมือนเธอเหวี่ยงน้ำมันลงในกองเพลิงโดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย ร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที มือคว้าปืนพกที่เหน็บอยู่ข้างเอวแล้วจ่อยิงใส่หญิงสาวที่เขาอ้างว่ารัก แม้เพียงนัดเดียวแต่ตำแหน่งเหนือคิ้วซ้าย เสียงปืนดังแหวกความเงียบชั่วขณะ เสียงกรีดร้องของเพื่อนร่วมโต๊ะดังระงม แต่เกษราไม่ทันได้ร้องซักคำ ร่างเธอหงายหลังตึงกับพนักพิงเก้าอี้ ดวงตาเบิกโพลงค้างในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วและเร็วเกินไป ก่อนที่ใครจะตั้งสติได้ร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ก็วิ่งออกจากร้านอย่างใจเย็นผิดปกติขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านแล้วขับออกไปเงียบกริบราวกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่ากำลังจะทำอะไรและไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เลือดของเกษราเปื้อนโต๊ะอาหารยังไม่ทันเย็นเบียร์ยังไม่หมดแก้วแต่วิญญาณของเธอถูกพรากไปแล้วอย่างโหดเหี้ยม ความตะลึงความสับสนและคำถามนับพันเริ่มลอยวนอยู่ในอากาศแต่ไม่มีใครได้คำตอบและคนที่มีคำตอบนั้นกำลังเร่งเครื่องหนีออกไปแล้ว หลังเสียงปืนสงบลงเหลือไว้เพียงร่างไร้วิญญาณของจ่าสิบเอกหญิงเกษราและเก้าอี้ที่เปื้อนเลือดชุดสืบสวนของตำรวจนครบาลไม่รอช้าเริ่มกระจายกำลังเก็บข้อมูลและสอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุทันทีสิ่งที่พบกลับยิ่งชวนให้ทุกอย่างดูคลุมเครือและเต็มไปด้วยร่องรอยของอารมณ์มากกว่าเหตุผล จากการสอบสวนเพื่อนร่วมโต๊ะของทั้งร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์และจ่าสิบเอกหญิงเกษราให้ข้อมูลในทำนองเดียวกันว่าก่อนหน้าจะเกิดเหตุรุนแรงในคืนนั้นร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์มีท่าทีหงุดหงิดอยู่ก่อนแล้วไม่ใช่เรื่องงานไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องของหัวใจ คืนก่อนหน้าเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์พยายามโทรหาเกษราหลายครั้งแต่กลับไม่มีการรับสายไม่มีแม้แต่ข้อความตอบกลับหัวใจของตำรวจหนุ่มเริ่มเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบเขารู้ว่าเธอโกหกแต่ไม่รู้ว่าโกหกเรื่องอะไรจนกระทั่งช่วงสายของวันที่เกิดเหตุเขาติดต่อเธอได้ในที่สุดน้ำเสียงของเขาในสายโทรศัพท์เย็นยะเยือก เมื่อคืนไปไหนมาเธอตอบเรียบๆว่าก็นอนอยู่บ้าน คำตอบนั้นเหมือนราดน้ำเย็นใส่ใจที่กำลังเดือดแต่มันไม่ดับไฟในใจเขาเลยแม้แต่น้อยช่วงเย็นทั้งคู่มีนัดรวมกลุ่มรับประทานอาหารกับเพื่อนๆที่ร้านอาหารบรรยากาศภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติพวกเขาทั้งหมดนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานไร้วี่แววของความบาดหมางกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งหลุดพูดเรื่องเมื่อคืนว่าเธอกลับบ้านตอนตีสาม บรรยากาศที่เคยเฮฮาเหมือนถูกตัดขาดร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์หันมาถามเธอซ้ำๆด้วยสีหน้าเริ่มแข็งเธอตอบไปตรงๆว่าไปกินเบียร์มา แค่นั้นแค่ไม่กี่คำทุกอย่างพังทลายร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ไม่พูดอะไรอีกไม่รอฟังคำอธิบายไม่แม้แต่จะมองหน้าเธอนานเขาชักปืนออกมาจากเอวจ่อยิงใส่หัวของเธอต่อหน้าทุกคนที่ยังอ้าปากค้าง ไม่มีเสียงเถียงไม่มีคำขอโทษไม่มีแม้แต่น้ำตามีเพียงเก้าอี้เปื้อนเลือดร่างที่เอนพิงนิ่งและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่าเขาคิดไว้ก่อนแล้วหรือทุกอย่างมันพลุ่งพล่านในวินาทีนั้นจริงๆ แต่ที่แน่นอนคือไม่มีใครในร้านคืนนั้นจะลืมภาพในวินาทีสุดท้ายของจ่าสิบเอกเกษราได้เลย หลังข่าวสะเทือนขวัญถูกเผยแพร่ออกไปชื่อของร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์วิเศษศักดิ์กลายเป็นที่พูดถึงทั้งในวงการตำรวจและสื่อมวลชนความสงสัยเริ่มขยายวงกว้างผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่คำตอบบางส่วนเริ่มปรากฏจากปากผู้ที่เคยทำงานร่วมกัน ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานของเขาให้ข้อมูลตรงกันว่าร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์เป็นคนประเภทนิ่งแต่ไม่เงียบเขาไม่พูดมากแต่ทุกคำพูดมีน้ำหนักบางครั้งก็ฟังดูเหมือนระเบิดเวลาที่ไม่มีใครกล้าจุดเขาเงียบแต่ข้างในเดือดเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพูดไว้แบบนั้น แม้จะไม่ใช่คนที่เข้าสังคมเก่งแต่ในหน้าที่ราชการเขาทำงานอย่างมีวินัยไม่เคยขาดลามาสายหรือทิ้งความรับผิดชอบถึงจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาบ้างในบางโอกาสแต่ก็ไม่เคยมีกรณีถึงขั้นรุนแรง ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆที่จะบอกว่าชายคนนี้จะลงมือสังหารคนรักกลางร้านอาหาร เขาไม่ใช่คนอ่อนโยนแต่ก็ไม่ใช่คนโหดเหี้ยมผู้บังคับบัญชาอีกคนกล่าวด้วยน้ำเสียงลังเล เรื่องหนึ่งที่หลายคนยังจดจำได้ดีคือช่วงวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์จะไม่แตะต้องสุราไม่ว่าเพื่อนจะชวนแค่ไหนก็ปฏิเสธโดยเด็ดขาดดูเผินๆเหมือนคนมีสติมีหลักธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวแต่พอไม่ใช่วันพระเขาก็ไม่ต่างจากชายหนุ่มทั่วไปที่ใช้เหล้าเป็นเพื่อนเงียบๆในคืนเหงาโดยเฉพาะช่วงก่อนเข้าพรรษาเขาจะดื่มจัดมากกว่าปกติบางครั้งถึงกับต้องลางานในวันรุ่งขึ้นคำพูดของเขาเวลามึนเมามักวกไปถึงเรื่องชีวิตความรักและอดีตที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังหมดเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเล่าไว้ว่าร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์เหมือนมีอะไรข้างในที่คอยกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยพูดออกมาเขาทำตัวเหมือนภูเขานิ่งๆแต่บางวันก็เหมือนลาวากำลังจะปะทุ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นคือฟางเส้นสุดท้ายหรือจริงๆแล้วมันคือความมืดที่สุมอยู่ในใจเขามานานเพียงแต่ไม่มีใครเคยสังเกตหรือกล้าถาม แต่สิ่งที่แน่ชัดในตอนนี้คือตำรวจเงียบขรึมคนนั้นไม่ใช่แค่คนธรรมดาอีกต่อไปเขาคือฆาตกรในสายตาสังคม แม้เหตุการณ์สะเทือนขวัญจะเกิดขึ้นขณะร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ดำรงตำแหน่งในฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดแต่เมื่อสืบย้อนกลับไปในประวัติการทำงานที่ผ่านมาพบว่าเขาเคยมีพฤติกรรมที่น่ากังวลอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สน.ธรรมศาลา ในเวลานั้นร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์มีพฤติกรรมดื่มสุราอย่างหนักจนกระทบต่อการทำงานและเคยถูกผู้บังคับบัญชาลงโทษด้วยการสั่งขังเพื่อเป็นการตักเตือนและหวังจะให้เขาปรับปรุงพฤติกรรม ทว่าพฤติกรรมบางอย่างกลับรุนแรงขึ้นจนนำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตราชการของเขา หนึ่งในเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชื่อเสียงและหน้าที่การงานคือการถูกกล่าวหาในคดีพรากผู้เยาว์ซึ่งเป็นคดีที่ได้รับความสนใจไม่น้อยในวงการตำรวจขณะนั้น แม้ต่อมาจะมีรายงานว่าผู้เสียหายไม่ได้ติดใจเอาความและทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกันจนมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนแต่ข้อกล่าวหานั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาต้องพ้นจากราชการชั่วคราวและเข้าสู่กระบวนการสอบสวนทางวินัย รายงานการสอบสวนสรุปว่าเนื่องจากผู้เสียหายไม่ยื่นฟ้องและมีสถานะเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายในภายหลังจึงไม่มีบทลงโทษทางวินัยเพิ่มเติมส่วนในทางคดีอาญาแม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าคดีสิ้นสุดอย่างไรแต่ไม่มีรายงานว่ามีคำพิพากษาหรือการดำเนินคดีในชั้นศาลแต่อย่างใด หลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ได้พยายามวิ่งเต้นเพื่อขอกลับเข้ารับราชการอีกครั้งโดยอ้างเหตุผลเรื่องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการมีครอบครัวและความตั้งใจจะกลับเนื้อกลับตัว เมื่อกระบวนการพิจารณาผ่านความเห็นชอบตามลำดับชั้นเขาจึงได้รับโอกาสให้กลับมารับราชการอีกครั้งโดยถูกย้ายมาประจำอยู่ในฝ่ายอำนวยการซึ่งถือว่าเป็นงานสนับสนุนไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับงานปฏิบัติภาคสนาม การกลับเข้ารับราชการของเขาในครั้งนั้นทำให้หลายคนภายในองค์กรรู้สึกคลางแคลงใจและมีทั้งเสียงเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ด้วยระเบียบที่เปิดช่องและการไม่มีคดีติดตัวในระบบเขาจึงได้กลับมาสวมเครื่องแบบตำรวจอีกครั้ง ภายหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญในค่ำคืนวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พันตำรวจเอกเจริญศรีสสลักษณ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองให้สัมภาษณ์ว่าขณะนั้นฝ่ายสืบสวนกำลังระดมกำลังติดตามจับกุมร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ตามหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยยืนยันว่าทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้สั่งการให้ดำเนินการติดตามตัวผู้ต้องหาอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและเพื่อสร้างความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมแก่สังคม อย่างไรก็ตามในช่วงแรกของการติดตามร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ยังไม่ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดรวมถึงยังไม่มีการประสานงานใดๆจากต้นสังกัดของเขาท่ามกลางความกดดันจากทั้งสังคมและสื่อมวลชนที่ติดตามคดีอย่างใกล้ชิดต่อมาในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมให้การในเบื้องต้นว่าเขาไม่มีเจตนาฆ่าจ่าสิบเอกหญิงเกษราและอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุเนื่องจากปืนเกิดลั่นโดยไม่ตั้งใจท่าทีของจำเลยสร้างความไม่พอใจให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและสาธารณชนที่ยังไม่ปักใจเชื่อในคำกล่าวอ้างดังกล่าว เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพิเคราะห์พยานหลักฐานที่ทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยนำมาเสนอ โดยเฉพาะคำให้การของเพื่อนร่วมงานของผู้ตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุได้เบิกความตรงกันว่า ระหว่างรับประทานอาหารมีเพื่อนคนหนึ่งพูดแซวจ่าสิบเอกหญิงเกษราว่าเมื่อคืนกลับบ้านดึกถึงตีสามซึ่งทำให้จำเลยรู้สึกไม่พอใจและได้สอบถามผู้ตายว่าตกลงมึงไปไหนมา เมื่อไม่ได้คำตอบที่น่าพอใจร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์จึงลุกขึ้นยืนและชักอาวุธปืนยิงใส่ผู้ตายจำนวนหนึ่งนัดจนเสียชีวิตคาที่ก่อนเดินข้ามถนนขึ้นรถยนต์หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยไม่มีความพยายามช่วยเหลือหรือส่งผู้ตายไปรักษาแต่อย่างใด ศาลชั้นต้นจึงเห็นว่าการกระทำของจำเลยเข้าข่ายความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร พิพากษาให้จำคุก สิบห้า ปี และปรับเป็นเงินจำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่เนื่องจากคำให้การของจำเลยมีประโยชน์อยู่บ้าง ศาลจึงลดโทษให้หนึ่งในสาม เหลือโทษจำคุก สิบ ปีและปรับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พร้อมทั้งสั่งริบอาวุธปืนของกลาง ต่อมาจำเลยได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ โดยขอให้ลงโทษสถานเบา อ้างว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่าและได้ชดใช้ค่าเสียหายแก่ครอบครัวผู้ตายจนเป็นที่พอใจแล้ว อย่างไรก็ตามศาลอุทธรณ์ได้พิเคราะห์คำอุทธรณ์และพยานหลักฐานอย่างรอบคอบแล้ว เห็นว่าข้ออ้างของจำเลยไม่มีน้ำหนักเพียงพอ เนื่องจากฝ่ายโจทก์มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์หลายรายให้การสอดคล้องกัน ว่าสาเหตุของการยิงเกิดจากความหึงหวง อีกทั้งจำเลยยังไม่สามารถอธิบายเจตนาการพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะได้อย่างสมเหตุสมผลและไม่มีพฤติการใดที่แสดงออกถึงความเสียใจหรือช่วยเหลือผู้ตายหลังเกิดเหตุ กรรมทั้งหมดจึงเป็นเครื่องแสดงถึงเจตนาอย่างชัดเจน ศาลอุทธรณ์จึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ให้จำคุก สิบ ปีปรับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโดยไม่รอลงอาญา ในเวลาต่อมาจำเลยได้ยื่นฎีกาอีกครั้ง โดยขอให้ลดโทษลงด้วยเหตุผลเดิม คือไม่มีเจตนาฆ่าและได้ชดใช้ค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว แต่ศาลฎีกาเห็นว่าเหตุผลในฎีกาไม่มีสาระสำคัญเพิ่มเติมจากที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้วินิจฉัยไว้แล้ว และถือว่าเป็นการพิจารณาคดีอย่างครบถ้วน จึงไม่รับฎีกาไว้พิจารณาและให้จำหน่ายคดี ผลสุดท้ายโทษจำคุก สิบ ปีปรับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และริบอาวุธปืน จึงเป็นคำพิพากษาสุดท้ายของคดีนี้ คดีของร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์วิเศษศักดิ์ถือเป็นบทเรียนสำคัญของวงการสีกากีและเป็นกรณีศึกษาที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของอารมณ์มนุษย์ เมื่อความรักกลายเป็นความหึงหวง ความไว้ใจแปรเปลี่ยนเป็นโทสะรุนแรง จนนำไปสู่การตัดสินใจกระทำอาชญากรรมที่ไม่อาจย้อนคืนได้ การที่ร้อยตำรวจเอกนพฤทธิ์ซึ่งเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้มีหน้าที่รักษากฎหมายกลับใช้ปืนที่ควรเป็นอาวุธเพื่อความปลอดภัย มาจบชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นคนรัก ภายใต้สายตาของเพื่อนพ้องและผู้คนในร้านอาหารเป็นภาพที่ทั้งโหดเหี้ยมและสะเทือนใจที่สุด แม้จำเลยจะพยายามอ้างว่าไม่มีเจตนาฆ่า แต่ศาลทั้งสามศาลตั้งแต่ชั้นต้นอุทธรณ์จนถึงฎีกา กลับเห็นพ้องต้องกันว่าการกระทำทั้งหมดของจำเลย แสดงถึงเจตนาโดยชัดเจน การลุกขึ้นยืนใช้ปืนจ่อยิงในระยะประชิด แล้วหลบหนีอย่างไม่ใยดีต่อชีวิตคนรัก คือพฤติกรรมที่ไม่อาจอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุหรือความพลั้งเผลอได้ โทษจำคุกสิบปีโดยไม่รอลงอาญาคือสิ่งที่ศาลลงโทษอย่างสมควรและเป็นธรรม เพื่อยืนยันว่าไม่ว่าใครจะมีตำแหน่งหรือเครื่องแบบใด หากละเมิดชีวิตผู้อื่น ย่อมต้องรับผิดในสิ่งที่กระทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรักคือสิ่งงดงาม แต่เมื่อขาดสติและการยับยั้งชั่งใจ ความรักนั้นสามารถแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้เกิดโศกนาฏกรรมได้ในพริบตา อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายชีวิตผู้อื่น และทำลายตัวเราเองตลอดกาล หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ